สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆพบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับตามคำเรียกร้องเลย เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามามากเลยว่า เลยดั้นอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เส้นทางไปยังไงนะครับ แล้วก็ลักษณะเส้นทางเนี่ยขับยากไหมสูงชันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าอยากจะเป็นทริปต่อนะครับทริปต่อหมายความว่าอยากจะออกท่องเที่ยวจากจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปต่อทริปที่จุดจุดนี้นะครับ เส้นทางจะเป็นยังไงวันนี้โด่งจัดให้เลยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเส้นทางนะครับของการเดินทางไปที่นี่เนี่ยการออกจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยอาจจะดูไม่ตื่นเต้นมากนักนะครับโด่งก็เลยเลือกเส้นทางที่เดินทางจากจุดชมวิวนะครับถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะฮะวันนี้เราก็เลยจะไปที่จุดนั้นก่อนนะครับ แล้วก็รีวิวเส้นทางจากถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ มุ่งหน้าไปที่เลยดั้นอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับทริปนี้เส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ได้เห็นพร้อมกัน ลุยครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงตำบลภูหอนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ และด้านหน้าตรงนี้ก็คือเขตอำเภอภูหลวงนั่นเอง จากจุดนี้นะครับก็ไม่ไกลแล้วฮะที่เราจะไปเริ่มต้นกันที่จุดแรกนะครับ จุดชมวิวเลยวังใส ระหว่างทางนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดเริ่มต้นของการรีวิวเส้นทางของเราเนี่ยโด่งเพิ่มเติมตรงนี้ให้หน่อยแล้วกันนะครับ อีกประมาณ 13 กิโลนะครับ จะถึงจุดชมวิวเลยวังใสเนี่ยช่วงนี้นะครับ ก็ยังมีการปรับปรุงเส้นทางอยู่ เราจะเห็นว่าไหลทางเนี่ยโอ้โหลึกมากนะครับ การขับมาในเส้นทางนี้เวลากลางคืนต้องระมัดระวังหน่อย ถ้าตกลงไปนี่เรื่องใหญ่เลยครับทุกคนนะเขากำลังปรับปรุงเส้นทางกันอยู่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวัง ในอนาคตจะได้มีถนนสวยๆนะครับ แล้วก็วิวดีๆนะฮะได้ท่องเที่ยวกัน แต่ก็ถือว่าตอนนี้นะครับ แค่กำลังปรับปรุงโด่งก็ว่าวิวทิวทัศน์ก็สวยไม่เบานะครับ และจุดตรงนี้นะครับก็คือจุดแรกที่โด่งอยากพาทุกคนมาเริ่มรีวิวเส้นทางนะครับ นี่เป็นจุดชมวิวนะครับอยากให้ทุกคนมาเริ่มต้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่าเส้นทางที่เดินทางผ่านขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหลายช่วงที่มีความสูงชันนะครับแต่ว่ารถเล็ก รถใหญ่มาได้หมดนะครับ นี่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวน้ำตกนะฮะ ซึ่งตอนนี้น่าจะมองไม่เห็นแต่ถ้าช่วงหน้าน้ำเนี่ยเราจะมองเห็นน้ำตกนะครับไกลมากๆซึ่งน้ำตกอ่ะถ้าโด่งจำไม่ผิดนะครับถ้าโด่งจำไม่ผิดนะเดี๋ยวโด่งชี้ให้ดู นู้นจะอยู่ตรงนู้นนะครับนี่อยู่ปลายนิ้วนะฮะตรงนั้นนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเราเห็นน้ำตกขนาดใหญ่จากจุดนี้เลยนะครับคือน้ำตกมันใหญ่มากแล้วก็สูงมากนะครับที่จุดตรงนู้น หลายท่านก็จะมาจุดชมวิวกันตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับก็จะมีร้านขายของฝากนะฮะร้านขายน่าจะเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆอะไรครับถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะ มีของขายฝั่งนู้นนะครับ แต่นี้โด่งไม่แน่ใจนะเพราะวันนี้โด่งมาเป็นวันศุกร์นะฮะ ก็จะมีห้องน้ำให้บริการอยู่ตรงนู้นนะครับก็สามารถมาจอดพักรถได้ นี่ก็มีของขายนะครับมีร้านขายของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ เราจอดเดินทางจากทางนี้นะฮะเราขึ้นไปทางนู้นฝั่งนู้นนะฮะ และตรงนี้ครับคือจุดเริ่มต้นถ้ามาตรงนี้นะครับแล้วจะไปที่เลยดั้นต่อเส้นทางเป็นยังไงเริ่มที่จุดนี้นะครับ มีการทำถนนหลายจุดแล้วก็สะพานหลายจุดเลยฮะตรงนี้น่าจะทำสะพานนะฮะเนื่องจากว่าเป็นร่องเขาที่มีน้ำไหลผ่านหน้าน้ำเนี่ยเส้นทางตรงนี้นะฮะน้ำจะพัดแรงมากๆเพื่อป้องกันถนนกัดเซาะนะครับเขาก็น่าจะทำเป็นสะพานข้ามไปเลยแล้วก็ให้น้ำไหลผ่านนะฮะ เดินทางมาก็ระมัดระวังกันหน่อยช่วงที่เขาทำถนนนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเนื่องจากอากาศมันแห้งนะครับก็จะมีแค่ฝุ่นแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าที่เป็นฤดูฝนนะครับโอ้โหถนนเละๆเนี่ยบางทีถ้าเพื่อนๆชาวสองล้อนะครับขับมาอาจจะมีการลื่นสะบัดได้นะครับก็ระมัดระวังกันหน่อยน่าจะสร้างกันอีกนานพอสมควรเลยครับ และตรงนี้ครับเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับขวามือเป็นร้านกาแฟแรก ด้านบนนี้จะเป็นจุดชมวิวที่มีร้านกาแฟ หลายร้านมากเลยนะครับ และวิวด้านหน้านะครับก็คือวิวมหาชนของถนนเส้นนี้ครับถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย จุดนี้นะครับนอกจากมีร้านกาแฟนะขวามือมีลานกางเต็นท์ด้วยนะฮะตรงเห็นมีห้องน้ำนะครับนี่มีลานกางเต็นท์ด้วยตรงนี้นะฮะ โอ้วันนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเขียวขจีสวยมาก แต่พูดถึงนะฮะวิวตรงนี้มาทีไรก็มีความสุขนะฮะเวลาที่โด่งคิดงานไม่ออกหรือว่าไม่มีอะไรทำนะฮะโด่งชอบมาที่นี่ แล้วก็นั่งชมวิวบนเขานะฮะปล่อยอารมณ์ไปเรื่อยคิดงานไปเรื่อยๆตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ ไม่ได้มาที่นานมากแล้ว วิวที่นี่ก็ยังเป็นถนนลอยฟ้าที่ดูสูงเหมือนเดิมเลยครับทุกคน และป้ายด้านหน้านะครับถ้าเราข้ามป้ายสีน้ำเงินด้านหน้าไปนะครับก็จะเป็นเขตของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ เราย้อนกลับไปกันก่อนนะครับว่า ในเส้นทางจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะพอเราย้อนกลับไปนะครับผ่านป้ายนี้ก็เป็นเขตจังหวัดเลยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการถกเถียงหลายคนนะครับว่าจุดนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรเขตจังหวัดอะไรนะครับมันเป็นรอยต่อของ2จังหวัดนั่นเองนะครับ โด่งพาทุกคนย้อนมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาชมวิวรอบๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราออกไปรีวิวเส้นทางกันแบบเต็มๆจนถึงเลยดั้นกันครับ
เป็นจุดเช็คอินที่แท้ทรูนะฮะโอ้โห สติกเกอร์ไรเดอร์นี่เพียบเลยฮะ <laughs> ดูเดี๋ยวโอ้โหไม่แน่ใจลามมาถึงข้างหลังหรือเปล่า นี่ว่าแล้วเชียวโอ้โหเนี่ยถึงข้างหลังเลยนะครับนี่ <laughs> จุดเช็คอินที่แท้ทรูนะฮะ นี่แล้วก็นี่วิวนะครับวันนี้ตอนนี้บ่าย 2แล้วฮะ แดดอาจจะแรงหน่อยแต่ว่า วิว ก็สวยเช่นเคยนะครับเนี่ยวิวที่นี่สูงมากนะครับเป็นภูเขาที่สูงแล้วก็วิวสวยนะครับแต่ว่าฤดูนี้อาจจะไม่ค่อยเขียวขจีเท่าไหร่นะฮะ
จากจุดนี้นะครับจุดชมวิวถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะฮะไปที่เลยดั้น GPS ขึ้นว่า48 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ59 นาทีหรือว่าประมาณ1ชั่วโมงนะครับทุกคน จากจุดนี้1ชั่วโมงมาดูกันว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ จุดแรกนะครับ ที่เราจะขับลงไปนี่อันตรายเลยครับจุดแรกทางลงเขาชันนะครับ3 กิโลเมตร เทคนิคของโดนะครับถ้าเราโหลดน้ำมาเต็มพิกัดแบบนี้นะครับรถหนักมากๆแบบนี้นะฮะการลดภาระของการใช้เบรกของโด่งคืออย่างแรกก็คือการใช้เกียร์ต่ำนั่นเองครับตอนนี้ลงด้วยเกียร์3นะครับ โหแต่ความชันมันเยอะฮะรถมันลงเร็วมากเลย ถ้าลงเร็วแบบนี้นะครับถ้าเป็นรถขับ4ก็จะมีอีกเทคนิคนึงที่โด่งใช้บ่อยๆก็คือเปิดโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดโหมดขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะทำให้ล้อทั้ง4นะครับช่วยชะลอความเร็วได้ จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นฮะ เส้นทางตรงนี้ลงเขาชันนะครับต้องบอกว่าชันเลยลดลงเร็วมากๆแล้วก็คดเคี้ยวนะครับในช่วงแรก ตอนนี้เราวิ่งอยู่ถนนหมายเลข2016ฮะและกำลังลงเขาชัน3กิโลเมตรในช่วงแรกนะฮะ ซ้ายและขวาเนี่ยมีจุดกลางเต็นท์นะฮะหลายจุดเลยมีร้านอาหารนะครับแต่ว่าก่อนขึ้นมาก็มาเช็คกันก่อนนะครับว่าเขาเปิดวันไหนคือบางร้านก็จะเปิดเป็นบางวันนะฮะที่โด่งดูนะครับ บางร้านก็ปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นการขึ้นมาท่องเที่ยวในเส้นทางนี้ก็ โทรเช็คนะครับถ้าใครจะขึ้นมากางเต็นท์หรือว่าจะขึ้นมาทานข้าวยังไงก็ถ้าพอมีข้อมูลก็ลองเช็คกับทางเพจหรือว่าทางเบอร์โทรร้านค้าดูนะครับ ถนนหมายเลข 2016 นะฮะเป็นถนนที่ วิ่งบนภูเขาเนี่ยหลายลูกเลยนะครับบางช่วงก็วิ่งลัดเลาะตามไหล่เขานะครับบางช่วงก็วิ่งข้ามภูเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ถนนหมายเลข 2016 ตรงนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่า วิวทิวทัศน์ค่อนข้างจะสูงเลยและวิวถนนเนี่ยสวยมากในบางจุดนะฮะแต่ว่าช่วงฤดูนี้ก็อาจจะดูแห้งแล้งหน่อยแต่ถ้ามาช่วงฤดูฝนนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของป่าไม้หรือว่าภูเขาที่เขียวขจีจริงๆครับช่วงนี้อาจจะดูแห้งหน่อยเท่านั้นเอง ผิวถนนช่วงนี้ไม่ค่อยโอเคนะฮะ2016เนี่ยเป็นถนนที่ หลังจากออกจากจุดชมวิวนะฮะเป็นช่วงที่ ผิวถนนเสียหายหลายช่วงเลย แล้วก็เหมือนจะได้รับการปรับปรุงแต่ก็เสียกลับมาเสียหายเหมือนเดิมนะครับผมไม่แน่ใจเนื่องจากว่า สาเหตุหลักคืออะไรนะฮะแต่ผิวถนนนี่โอ้โหนะฮะ รถนี่กระเด้งกระดอนเลยครับผิวถนนเสียหายมากๆกล้องนี่ กระเด้งกระดอนเลยครับ บางทีมีการปรับปรุงนะฮะแต่ว่าการปรับปรุงเนี่ยก็กลับมาเสียหายได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะผมไม่แน่ใจว่า ผิดสเปคหรือว่าเป็นเพราะว่ารถหนักนะฮะมาใช้เส้นทางตรงนี้เยอะนะครับไม่แน่ใจจริงๆแต่ผิวถนนเนี่ยโอ้โห รถกระเด้งกระดอนเลยครับ แต่อย่างว่านะครับถ้าผิวถนนที่ไม่ดีเนี่ยเราเพียงแค่ค่อยๆขับนะฮะค่อยๆหยอดไปแล้วก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เชื่อว่าทุกอุปสรรคไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะผ่านพ้นไปได้ครับ โอ้โหแถวนี้นะครับพอขับเข้ามาเพิ่งเห็นนะฮะ มีจุดที่ เกิดการเผานะฮะเผาต้นไม้เผาต้นหญ้าที่หลายจุดมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ถ้าไม่พูดถึงการเผาป่านะครับหรือเผาหญ้าเผาอ้อยนะฮะจนทำให้เกิดฝุ่น PM นะฮะหรือว่าฝุ่นพิษที่ มีพิษต่อร่างกายเนี่ยถ้าไม่พูดถึงก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูแบบนี้เนี่ยหลายๆจุดนะฮะมีการเผาแบบนี้เยอะมากๆอย่างน้อยนะครับโด่งอยากให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่มองเห็นถึงการท่องเที่ยวของประเทศเรานะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกไปในหลายๆประเทศเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยติด1ใน 10ของโลกนะครับ ที่ PM เยอะและอันตรายมากๆลองคิดดูสิครับว่า 70% รายได้หลักของประเทศไทยเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีอากาศเป็นพิษ ติด1ใน 10ของโลกและติด มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันดับขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มลภาวะทางอากาศเสียมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีเนี่ยลองย้อนคิดสิครับว่านักท่องเที่ยวจะหายไปขนาดไหนคำว่าประเทศที่น่าท่องเที่ยวประเทศไทยน่าเที่ยวเนี่ยมันจะหายไปขนาดไหนนะครับ โด่งอยากให้ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับคือ เราอาจจะหยุดพฤติกรรมทั้งหมดไม่ได้แต่อย่างน้อยนะครับช่วยเตือนกันช่วยเบามันลงนะฮะโด่งเชื่อว่า ในอนาคตอ่ะถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับมันจะดีขึ้นได้แน่นอนแต่ถ้าในอนาคตเนี่ย เราไม่รณรงค์เลยนะครับเราไม่ช่วยกันเลยเนี่ยเราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แล้วเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ บอกได้คำเดียวครับว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยหายแน่นอนแล้วก็ อากาศดีๆนะครับอากาศบริสุทธิ์ที่ทำให้เราสุขภาพดีนะฮะมันจะหายไปและมันจะเหลือแต่มลพิษทางอากาศนะครับที่ทำให้ตัวเราและลูกหลานเรานะครับเติบโตขึ้นมา กับโรคปอดนะฮะโรคทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้สิ่งพวกนี้โด่งไม่อยากให้เกิดเลยครับช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือเริ่มต้นที่ตัวเราครับโด่งเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นได้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าโอ้โหด้านซ้ายด้านขวานี่ เต็มไปด้วยร่องรอยการเผานะฮะร่องรอยของไฟไหม้จริงๆฮะ เห็นแล้วรู้สึก เศร้าใจเหมือนกันครับ หลังจากที่เราขึ้นเขาลงเขามาหลายลูกแล้วนะครับ จากถนนหมายเลข2016ตรงนี้นะครับเราเห็นป้ายว่าเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอน้ำหนาวนะครับ จากจุดนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปที่อำเภอน้ำหนาว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2216
และเปลี่ยนจากเส้นทาง2016นะฮะพอเราเลี้ยวซ้ายมาถนนจะเปลี่ยนเป็นหมายเลข2216นะฮะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
และจากจุดนี้ไปนะครับ
2216
ระยะทางอีกประมาณ30กิโลเมตรนะครับแต่ว่า GPS ขึ้นว่า40นาทีถึงนะฮะ จากจุดนี้ไปอำเภอน้ำหนาวก็ไม่ไกลนะฮะเลยดั้นนะฮะ29กิโลเมตรนะครับมาอำเภอน้ำหนาว57นะฮะจากจุดนี้เส้นทางก็ยังเป็นถนน2เลนแบบขับสวนแบบนี้นะครับแต่รู้สึกว่าพอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยผิวถนนดีกว่าเส้นที่ผ่านมาเลยครับเนี่ยฮะ ผิวถนนค่อนข้างโอเคเลยถนนกว้างขึ้นนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าความคดเคี้ยวเนี่ยยังคงเช่นเดิมนะครับ ถึงแม้ช่วงฤดูหนาวนะครับจะเป็นช่วงฤดูที่ต้นไม้เนี่ยมีความแห้งแล้งแล้วก็ดูไม่เขียวขจีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมาในการขับรถท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็คือวิวทิวทัศน์ที่มองได้ไกลมากๆนะฮะเนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยเขาไม่ค่อยบังตานะเขาผลัดใบออกหมดเวลาที่จุดไหนที่มีวิวสวยๆนะครับเทควิวไกลๆเนี่ยโหเราจะมองเห็นแบบนี้เลยครับ เราจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกลมากๆนะฮะ ถนนลอยฟ้าเส้นนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่รีบร้อนนะฮะก็สามารถมาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ใช้ถนนเส้นนี้เนี่ย ขับไปที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยการขับชมวิวไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่มีขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนักนะฮะแล้วก็วิ่งลัดเลาะตามไหล่เขาแล้วก็ยอดเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะความคดเคี้ยวเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาทำความเร็วในถนนแบบนี้นะครับอาจจะอันตรายไปหน่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนชาวสองล้อเนี่ยเขาชอบเป็นพิเศษเลยฮะถนนที่มีความคดเคี้ยวแบบนี้เนื่องจากว่าเวลาขับมอเตอร์ไซค์นะครับได้ใส่ action นะฮะในการเข้าโค้งในแต่ละโค้งนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับกับวิวถนนเส้นนี้ แค่ได้มาขับรถเล่นนะครับโด่งก็ว่าคุ้มแล้วนะฮะ ผมชอบวิวถนนที่เป็นถนนลอยฟ้านะฮะเราไป ค่อนข้างหลายเส้นทางเนี่ยแค่ระหว่างทางเดินทางเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถนนเส้นนี้เนี่ย ไม่ได้รับการปรับปรุงให้มีจุดชมวิวนะครับจริงๆอ่ะโด่งว่าหลายๆจุดเนี่ยถ้าทำเป็นจุดชมวิวนะครับถนนเส้นนี้น่าจะได้รับความนิยมเลยแหละครับ เนื่องจากว่ามีหลายช่วงเลยที่วิวสวยมากๆถ้ามีจุดชมวิวนะครับจุดถ่ายภาพอะไรประมาณนี้โด่งเชื่อว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับฝากหน่วยงานในพื้นที่หน่อยนะครับโด่งเชื่อว่าใช้งบไม่เยอะฮะการทำจุดชมวิวในแต่ละจุดนะครับอาจจะตัดต้นไม้หน่อยนะครับปรับแต่งดินหน่อยแล้วก็อาจจะทำห้องน้ำสักนิดนะฮะไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เป็นจุดพักรถนะครับแล้วก็จุดถ่ายภาพนั่นเองเพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยโอ้โห ช่วงปลายฝนต้นหนาวมีเสน่ห์จริงๆนะครับทั้งความเขียวขจีของเส้นทางวิวภูเขานะครับวิวถนนลอยฟ้ารวมทั้ง หมอกสวยๆที่จะลอยตัวผ่านนะฮะ เนี่ยตอนนี้ถึงแม้ความแห้งแล้งจะมีเหมือนที่โด่งบอกนะฮะ เราก็ยังเห็นความสวยงามของวิวถนนนะครับเนื่องจากว่าเป็นถนนลอยฟ้าที่วิ่งอยู่บนยอดเขาจริงๆพอเรามาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นป้ายขวามือเลยว่าอบต.หลักด่านนะครับ พอเข้าโค้งมาจะเห็นป้ายเลยเลยดั้นเลี้ยวซ้าย จากจุดนี้นะครับก็จะมีกลวยสีส้มๆแบบนี้นะครับมีไพลอนแบบนี้ตั้งอยู่ก็
300 เมตรเลี้ยวซ้าย
ชะลอความเร็วเลยครับ ชะลอความเร็วได้เลย น่าจะเป็นซอยเล็กๆอยู่ตรงหัวโค้งนะครับ ตรงนี้ทั้งโค้งทั้งเนินน่ะระมัดระวังหน่อยนะครับ เวลาที่รถเขาวิ่งมาอาจจะมองไม่เห็นเรานะฮะนี่
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะครับเลยดั้นลานหินมหัศจรรย์9 กิโลเมตรนะฮะ เป็นซอยเล็กๆนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย ระมัดระวังหน่อยนะครับพอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเราจะเห็นนะครับว่าถนนเนี่ยเล็กมากๆเป็นถนนคอนกรีตค่อนข้างเก่านะครับแล้วก็เล็กมากๆเลยจากจุดนี้ไปนะครับก็เหลืออีกแค่ ไม่ถึง10 กิโลเมตรนะครับ เราจะผ่านเส้นทางถนนคอนกรีตเล็กๆนะฮะผ่านเขตชุมชนออกมาพอพ้นเขตชุมชนมาปุ๊บจากถนนคอนกรีตก็กลายเป็นถนนลาดยางนะครับแต่ว่าก็มีขนาดเล็กไม่ต่างกันนะฮะ
ขับมาถึงตรงนี้ก็พ้นเขตชุมชนแล้วครับใกล้ความจริงแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะฮะก่อนถึงแล้วก็ปลายทางเนี่ยปัจจุบันเป็นยังไง ได้เห็นพร้อมกันเลยครับวิวทิวทัศน์ที่เลยดั้น โอ้โหทางช่วงนี้นะครับ น่าจะเป็นทางขนาดเล็กแล้วก็ขยายด้านข้างออกมาเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าความเรียบนี่ไม่มีเลยฮะ มีป้ายเตือนนะครับเส้นทางชำรุดแล้วก็ขึ้นชันนะฮะนี่ฮะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โอ้โหทางตรงนี้ชันนะฮะ ชันไม่พอแคบแถมถนนเสียหายนะฮะ อันนี้เขาต่อออกมาให้นะฮะถ้าไม่ต่อมาให้นี่ตรงนี้น่าจะขับยากนะฮะ ถนนเสียหายมากครับแล้วก็ เสียหายในช่วงที่มีความชันด้วยนะฮะ โอ้โห ระมัดระวังนิดนึงนะครับมาถึงตรงนี้ แต่ก็ใกล้ความจริงแล้วครับ GPS บอกว่าอีก 7.1 กิโล ยังขึ้นยาวต่อเนื่องนะฮะยังขึ้นยาวต่อเนื่องอยู่เลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เทคทำความเร็วไม่ได้ด้วยนะฮะ ต้องค่อยๆไหลขึ้นเนื่องจากว่าผิวถนนไม่ค่อยดีนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหคอนกรีตแตกเสียหายหลายจุดเลยครับเนี่ย ผิวถนนไม่ค่อยดีเลยครับตรงนี้ ระมัดระวังนะครับค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเราได้เห็นพิกัดถนนลอยฟ้าอีกช่วงหนึ่งแล้วครับ พอเราพ้นช่วงนั้นมารู้สึกว่าจากถนนที่เสียหายนะครับตรงทางขึ้นที่ชันนะฮะมาถึงตรงนี้นี่ถนนดีขึ้นมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เราดูจากด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโอ้โหเราขึ้นมาสูงนะฮะภูเขาลูกนี้ค่อนข้างสูงเลย เรามองเห็นวิวไปได้ไกลมากๆฮะ เรามองเห็นวิวได้ไกลมากๆเหมือนวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็โดยส่วนมากที่ขับ ตามโด่งหรือว่าแซงโด่งไปหรือสวนขึ้นมานี่ส่วนมากป้ายที่เป็นกทมทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหแสดงว่าที่นี่นะฮะตอนนี้ก็ได้รับความนิยมไม่เบาเลยครับ นี่เห็นวิวถนนไหมครับ แต่ถนนแคบมากฮะ แคบเล็กมากเลยถนนโอ้ย แคบเล็กมากเลยครับโอ้ยขอโทษครับพี่ พ้นกันหรือเปล่า โอ้โหเกือบเฉียวนะครับกับ พี่ใหญ่ของเรานะฮะ ดีที่ด้านซ้ายมีทางดินให้ลงนะครับ ถ้าไม่มีทางดินให้ลงนี่ แย่เลยครับเมื่อสักครู่รถใหญ่กันทั้งคู่เลยฮะ เนี่ยครับเส้นทางแบบนี้ต้องระมัดระวังหน่อยแต่พี่เขามารยาทดีมากนะครับตะกี้ผมรู้เลยว่ามีรถสวนขึ้นมาเพราะพี่เขาบีบแตรก่อนที่จะขึ้นมานะฮะ นี่ดูวิวตรงนี้ดูวิวตรงนี้อยากให้ดูวิวตรงนี้ครับ เป็นไงฮะโอ้โห
สวยงามนะครับ วิวถนนสวยมากๆวิวทิวทัศน์เส้นทางก่อนถึงเลยดั้น สวยมากๆเลยครับผมว่าถ้าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ น่าจะสวยกว่านี้ครับ ธรรมชาตินะครับพอขับขึ้นมาแล้วเนี่ย เส้นทางต่อไปก็คือการขับขาลงนะฮะ โอ้มีป้ายทางชำรุดอ๋อนี่ครับทางชำรุดหายไปเกือบเลนหนึ่งนะเหลือเลนเดียว ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ตอนนี้โด่งก็เข้าเกียร์แมนนวลนะฮะเข้าเกียร์หนึ่งเลย เนื่องจากว่าถนนค่อนข้างแคบอะไม่งั้นเดี๋ยวเราใช้เบรกหนักมากเกินไปนะครับ โอเค ไม่ลงต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาลงต่อเนื่องตรงนี้โด่งก็ลงด้วยเกียร์2นะครับเพราะว่าดูจากวิวทิวทัศน์แล้วน่าจะลงค่อนข้างยาว โอ้โหรถที่สวนมาแต่ละคันนะครับป้ายที่เป็นกรุงเทพทั้งนั้นเลย แต่ละคนนี่มาไกลกันมากเลยครับเนี่ยฮะลงอย่างต่อเนื่องนะครับวิวถนนเป็นแบบนี้เลย อย่าดูวิวกันเพลินนะฮะเนื่องจากว่า <laughs> ถนนค่อนข้างแคบนะฮะ แล้วก็ไม่มีเหล็กกั้นที่ดูมาตรฐานนะครับ ผมเชื่อว่าเหล็กกั้นเล็กๆแบบนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะฮะ เป็นอีกหนึ่งโค้งนะฮะที่ค่อนข้างจะหวาดเสียว <laughs> เพราะไม่มีเหล็กอะไรกั้นเลยนะฮะ ถ้าเลยพลาดมาก็ยาวเลยครับน่าจะลงไปโอ้โหหลายร้อยเมตรอยู่นะฮะ เส้นทางนี้นะฮะ โด่งว่าควรจะได้รับการปรับปรุงนะฮะถ้าดูจากปริมาณนักท่องเที่ยวนะ เป็นอีกเส้นทางที่น่าจะได้รับการปรับปรุงถึงแม้นักท่องเที่ยวไม่เยอะมากแต่ว่าถ้าเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวหลายๆจุดเนี่ย โด่งถือว่าเยอะนะครับนักท่องเที่ยวถือว่าได้รับความนิยมแล้ว แล้วก็ น่าจะมีงบได้รับการปรับปรุงฮะ เพราะถนนนี่แบบ อันตรายหลายจุดเลยครับแถมมีความเสียหายด้วย มาถึงตรงนี้เห็นไหมฮะจะมีป้ายบอกนะครับว่า
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
เลยด้านเลี้ยวขวา มาถึงเขตชุมชนแล้วนะครับก็ระมัดระวังกันหน่อยเมื่อสักครู่เนี่ยเราลงเขายาวมาเลยนะฮะแล้วก็ ลงมาเจอเขตชุมชนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่สวนขึ้นไปเนี่ยเขาจะพยายามทำความเร็วนะฮะระมัดระวังกันนิดนึง ใกล้แล้วฮะ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นจากเขตชุมชนตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้นะครับเหมือนได้รับความนิยมมากขึ้น
เลี้ยวซ้าย
มีของขายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา
ชิดซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ขับลงไปดูก่อนดีกว่านะครับ หนูไม่แน่ใจว่าขับลงน่าจะขับลงได้นะฮะ อ๋อเดี๋ยวนี้มีของขายเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาดูของขายด้านบนกันนะครับ เราขับลงไปดูก่อน อ๋อเดี๋ยวนี้ห้องน้ำได้รับการปรับปรุงแล้วครับแต่ก่อนห้องน้ำใช้ไม่ได้เลยฮะตอนนั้นโด่งมาแบบ นานแล้วฮะหลายปี มานี่ห้องน้ำใช้ไม่ได้เลยครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลย แต่ว่าปีนี้เหมือนได้รับการปรับปรุงในหลายๆส่วนเลยครับห้องน้ำใช้ได้นักท่องเที่ยวมีมากขึ้นนะฮะ โอ้จุดนี้ลงมา จอดรถด้านล่างได้นะครับ จอดรถด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวลงไปชมกันนะครับว่าด้านล่างบรรยากาศ จะเป็นยังไง เนี่ยครับลงมาจะมีลานจอดรถตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะนี่เลย มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลงไปดูกันว่าลักษณะการเดินลงไปข้างล่างเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ จุดเริ่มต้นของการเดินลงไปนะครับ เป็นทางดินแบบนี้แล้วก็ ด้านล่างนะครับจะเป็นลักษณะหินที่ มีลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเดินลงไปทางนี้ นะฮะ เดี๋ยวลงไปชมกันว่า ข้างล่างจะมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นลานหินขนาดใหญ่เลยแล้วก็ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ ตรงนี้น่าจะเต็มไปด้วยน้ำเลยครับ เราจะเห็นว่าโขดหินเนี่ยจะสลับซับซ้อนสวยงามนะครับตรงนี้เป็นลานหินขนาดใหญ่มากๆแต่ตรงนู้นนะครับที่เราเดินผ่านมากลับกลายเป็นร่องหินนะครับที่เต็มไปด้วย เหมือนรูกลมๆนะฮะรูพรุนกลมๆใหญ่ๆแล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โอ้ตรงนี้นี่ลานหินสุดลูกหูลูกตาไปทางนู้นเลยนะครับ จุดที่เราเดินผ่านมาเนี่ยจะเป็นจุดที่ ต้องบอกว่าตามร่องหินต่างๆนะครับคนเขาจะเดินมุดมุดมุดลงไปแล้วก็ไปถ่ายรูปซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วก็แปลกตามากจริงๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้บันทึกภาพนะครับ โด่งจะลองเก็บภาพให้ชมนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะหาร่องนะฮะที่ลงไปที่หินนะฮะแล้วก็ลงไปถ่ายรูปตามร่องต่างๆช่องต่างๆนั่นเองนะครับเราจะเห็นนะครับว่า ร่องหินโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นร่องกลมๆแบบนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นร่องกลมๆรูกลมๆฮะ <laughs> ก็แปลกดีนะฮะ นี่ครับถ้าเรามาดูชัดๆตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยนะว่าโห นี่คือน้ำกัดเซาะนะครับหินเขาจะเป็นวงกลมแบบนี้เลยฮะเห็นไหมฮะกลมเลยอันนี้ไม่ทะลุนะครับแต่ว่าก็เป็นร่องกลมๆแบบนี้ ส่วนจุดใหญ่ๆนะครับ ที่มีการเดินลงไปถ่ายรูปกันก็จะเป็น2จุดหลักๆตรงนู้น เดี๋ยวลงไปแอบถ่ายกันดูนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นมุมมหาชนนะฮะ ที่ลงไปถ่ายรูปได้ค่อนข้างสวยก็จะมีช่างภาพนะครับ อยู่ด้านในเลย คอยถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนภาพก็จะออกมาแปลกตาแล้วก็สวยมากๆ นี่ครับคืออีกจุดหนึ่งนะฮะที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆ <laughs> ทั้งคนถ่ายทั้งคนถูกถ่ายนะครับ โอ้โหนี่ฮะ เราจะเห็นนะครับว่าด้านในเนี่ยเป็นหลุมขนาดใหญ่แล้วก็กลมมากนะฮะ นี่ฮะมีทั้งหลุมใหญ่นะครับ แล้วก็หลุมเล็กแล้วก็หลุม ที่เป็นรูพรุนแบบนี้นะฮะ บางช่องก็ทะลุหากันนะฮะ บางช่องก็ไม่ทะลุนะครับ นี่โหดูดิฮะ เหมือนเป็นโพรง ของมดนะฮะ <laughs> แต่จริงๆนี่พวกนี้คือประติมากรรมที่เกิดจากน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะไหลจากฝั่งนี้ไหลจากฝั่งนี้ แล้วก็ไหลผ่านลงมาตรงนี้นะฮะ ไปทางนี้สายหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปทางนี้อีกทางหนึ่งนะฮะสองสาย น้ำก็เลยมากลัดก่อนก้อนหินที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยเกิดเป็นความสวยงามแล้วก็แปลกตาแบบนี้นั่นเองเนี่ยฮะ เป็นโพรงแบบนี้เลยครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ